ลงมาเร็ว เอาหน่อยลูก หมออยู่หน้าอยู่หน้า
นะครับเวลาก็เหลือไว้ไม่มากแล้วสำหรับต่อจากนี้นะครับว่าต้องการแค่ตรงและก็ตรงเดียวเท่านั้นสำหรับของทางด้านเขาขาวเอาเลยมีโอกาสพากันทั้งคู่ดูที่หัวจิตหัวใจใครจะเดียวกันใหม่ลูกนี้ใส่ขวาจะมีตัวบังไม่ได้ อ่าเอาละครับลูกนี้ผู้ตัดสิน ทดเวลาสามนาที อ่า แล้วครับ ผมรักกลัวโค้ชกลัวนักกีฬาจะทะเลาะกันนะอาจารย์แหมอาจารย์จะทะเลาะกันเองซะแล้ว นะครับ <laughs> เออเอาเลยนะปกติผมไปเออไปเตะบอลเตะบอลที่อื่นหรือดูที่อื่นนี่ส่วนใหญ่จะเห็นนักกีฬาแล้วโค้ชทะเลาะกัน อันนี้อาจารย์ทะเลาะกันไปเองแล้วโอ้โหปวดหัวเลยทีนี้ <laughs> ชอบยิ่งมืดตายิ่งใส นะครับเอ้าเป็นลูกกลับมาดูครับจากแค่ต้องเลือกจะเซฟโอ้โหลูกนี้ แหม เสียโอกาสไปแล้วครับสำหรับของเจ้าเซฟ นะครับขึ้นอยู่คนเดียวจังหวะเมื่อกี้นี้ เอาละครับนำบอลมาตั้งเตะครับสำหรับผู้เล่นของ อ่าทางด้านของคอนวัน เอฟ เอ ก็ คู่ขี้สูสีนะครับสำหรับคู่นี้นะครับเหมาะสมเอาละครับบอลอยู่ที่เจ้าเซฟอยู่ที่สามหนึ่งจากตัดมาครับสิบสามนะครับเฮ้ย เฮ้ยเหลือจะเชื่อ อะไร แม่จะไป เนี่ยแหละครับผมต้องบอกว่าถ้านักกีฬาที่ไปเผลอเสียสมาธิหรือไปเหม่อนะครับแล้วก็เสี้ยววินาทีเนี่ยนะครับอาจจะนะครับมีสกอร์ได้เลย นะครับโอ้โหเด็กไปวิ่งไปเปลี่ยนสกอร์แล้วก็แม่ ทางด้านของสตาฟนะครับทีมงานวังรอครับนี่วิ่งไปเปลี่ยนสกอร์ นะครับเบรกแล้วโอ้โหรองเท้าขาดเลยเมื่อกี้นี้ไม่คุณเลย นะครับจะไปใส่สกอร์กับของคาวเสร็จแล้วเออแต่ว่ายังถูกปฏิเสธไม่ได้เอาละครับจะทำการสวนกลับไปโดยหมายเลขสิบสามที่เข้ามากับหมายเลข สิบเก้าอยู่ทางด้านกลับซ้าย ยังมีหมายเลขสิบเอ็ดมาตัวนี้เอาละครับของบอลกลับมาอ่ายังคุกกิกอยู่แล้วก็จะผ่านตัวเล่นตัวที่สองไม่ได้จะทำการสวนกลับไป ก็ยังไม่ได้ครับจุดพุ่งเอาไปเลย นะครับผู้ตัดสินก็ดูนาฬิกาแล้วครับเวลาก็ ลดลงมาทุกทีแล้วหนูตอนที่นี่ลูกเอาละครับจะต้องใช้ทุกวินาทีต่อจากนี้ให้มีค่า ต้องการที่แค่ตุ้งแล้วก็ตุ้งแล้วก็ตุ้งเดียวถึงจะกลับมาสมันเจอ เสมอกันเอาเลย บอลอยู่ที่เจ้าออมสินเลยเอาเลยบอลสาดยาวแหม่ลูกนี้ยังเอาตัวรอดไม่ได้อยู่ที่เจ้าออมสินสาดยาวขึ้นไปโอ้โหแต่ก็ไม่มีใคร เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาครับจาก คอนหวัน เอฟ เอฟ
ช่องแกะนะครับผู้ใหญ่มนนท์นะครับที่สามร่วมนะทั้งสองทีมนะครับมามารับถ้วยรางวัลเลย
กล้าเล่นกล้าเล่นสีกล้าเล่น อย่าแย่งกันดิ
นะครับ ก็มารับถ้วยนะครับ แล้วก็ทีมผู้ใหญ่มานนท์นะครับ ก็มารับถ้วยเลยมาเลยลูกนะเดี๋ยวถ่ายรูปแล้วก็ถ้วยให้กับทีมเขาขาดไปนะครับ เราเป็นเจ้าภาพนะครับ เราต้องให้เกียรติเขาไม่เป็นไรก็เตรียมมาถ่ายรูปถ่ายรูปก่อนนะ
สีเตะมาสีเตะมา เฮ้ยรอเส้นดิเส้นดิ
นะครับของทีมผู้ใหญ่นนท์มาไวเลยและทีมเขาขาดนะครับมามาเร็วเลยนะครับ เดี๋ยวถ่ายรูป เพื่อนกันนะครับ ก็เดี๋ยวถ่ายรูปกันนะก็ถ่ายรูปถ้วยแต่ถ้วยละเราให้ทีมที่มาสมัครร่วมแข่งขันเราเป็นเจ้าภาพเราไม่ต้องเอาถ้วยโอเคนะเดี๋ยวถ่ายรูปไป อ่ะโอเค
เก็บ เข้าดิ ช่วยสีหน่อยดิช่วยสีหน่อย ไอเอานิ้วไปดินิ้ว
เอ้าเขาขาดจะไม่รับเงินรางวัลนะ
เตะสาดยาวขึ้นมาแล้วก็แหมยัง มงสกัดออกไปครับตรงนี้จะสกัดให้ผู้บอลออกข้างแล้วก็แหมถือว่ายังทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีครับ เราได้เตะลูกคอร์เนอร์ขึ้นมาครับทางฝั่งของเพื่อนแป้ง เอาละครับ ลงมาครับบอลยังอยู่ทางด้านของมุมธงแล้วก็ลูกนี้แหมทำบอลหลุดออก
เราหน้าตาม
แล้วก็ มาลูกนี้ ทิ้งไป นะครับ ผู้รักษาประตูหมดสิทธิ์เลยนะครับมาดูครับผู้เล่นคนที่สองของเพื่อนแป้ง เอาละครับ ถ้าเข้าก็ไปกันต่อ แล้วก็ มา หัวจิตหัวใจดีแน่นอนจริงๆนะครับความนิ่ง นะบ่งบอกถึงประสบการณ์นะครับนะของนักกีฬา นะครับ นะกับ การเอาความ นะครับ ชนะนะครับแรงกดดันนะครับจากเสียงเชียร์รอบข้างได้มาดูครับคนที่สามของ ของฝันเอฟเลย เอาละจ้าดูนี่หวยจะออกที่ใคร เอาละครับพลาดไปแล้วครับสำหรับผู้เล่นคนที่สามเพชรฆาต แหม่รับดาบมาไม่คมครับสำหรับของคอนหวันเอฟ มาดูนี่ครับทางตรงนี้ ถ้าเข้าก็จบถ้าไม่เข้าก็ไปกันต่อ ครับเริ่มเข้าสู่ช่วงของเรื่องฤดูหนาวนะครับนะครับก็การมืดไวกว่าปกตินะครับ
เออไฟไข่อยู่นะยังเจ็บเลยทำไมไม่ส่งให้เขายิงจุดโทษเลยนะ
นะครับ ในคราวหน้าฟ้าใหม่นะครับในนามฝ่ายจัดนะครับ ก็ จะทำการปรับปรุงแก้ไขนะครับนะเราก็จะได้ทราบข้อบกพร่อง
แต่ของเราอะ แต่เรื่องจุดโทษนี้แน่นอนไม่มีพลาด
นะครับการบริหารการจัดการเรื่องของเวลา นะครับเรื่องของสนาม นะครับ แล้วก็ผิดพลาดประการใดต้องนะครับกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย
อืมไปแต่ตรงนู้น
ได้ได้อยู่ได้อยู่
พี่โอมพี่โอมหันหน้ามานี่ครับหันหน้ามาทางนี้เร็วเร็ว
อ่า อ่าโอเคลูกโอเค นะครับมาทีมน้องแตงลูกน้องแตงเอามองกล้องลูก เฮ้ยแล้วก็นั่นแหละ เอาเลย เอาไปสุดเลย เออ นะครับ
เย่เย่
ก็ นี่นะครับเป็นภาพความน่ารักความสดใสนะครับบรรดานักกีฬานะครับ ที่จะเป็นอาจจะเป็นอนาคต นะครับมี อามธงชาติมาติดทางด้านอกด้านซ้ายก็ได้นะครับ นะครับกับผมนะครับในนามตัวแทนนะครับไปจับใจ
จุ่มจุ่มกันหน่อยจุ่มจุ่มกัน อ่าอ่าจะรีบยืนอ่ะเฮ้ยอย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกัน
สีถือกล้วยดีๆสีถือกล้วยดีๆ
อะไรดิ
ไม่ต้องสูงมากสีไม่ต้องสูงมาก
สามสี่เด็กให้เด็กให้